อยากรู้ไหมครับดราม่าซีเกมที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นความผิดของใครเออาเออาอะไรก็จะโยนให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทย บอกว่าเพิ่งเข้ามาทำงานไม่นาน จะไปตัดสินจะไปบริหารจัดการอะไรได้ยังไงซีเกมดำเนินการมาแล้วยาวนาน รัฐบาลอื่นก็ทำไม่ใช่รัฐบาลคุณอนุทิน ที่สำคัญไปกว่านั้นท่านรัฐมนตรีเนี่ยออกมาบอกว่าไม่เคยจ้างใครนะครับ ผมถามหน่อยเดือนตุลาเนี่ยเป็นรัฐบาลใคร แล้วใครนะครับเป็นคนไปเซ็นงบประมาณ 8 ล้านนะครับในการจัดจ้างเอาท์ซอร์สจ้างคนมาทำงานออกแบบต่างๆเนี่ยถ้าไม่ได้จ้างไม่ได้เซ็นในรัฐบาลท่านแล้วใครเป็นคนเซ็น ที่สำคัญรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับผลักดันเรื่องนี้มายาวนานมาก ต้องการดึงดูดการท่องเที่ยว แล้วใครที่บอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยทำไม่ดีทำไม่ถึงทำไม่ปังเนี่ยคุณไปดูเพื่อไทยจัดงานลอยกระทงครับ ไปดูเพื่อไทยจัดงานปีใหม่ครับ ไปดูเพื่อไทยจัดงานสงกรานต์ครับ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน แล้วงานซีเกมซึ่งเป็นงานระดับภูมิภาค แบบนี้เพื่อไทยจะจัดไม่ดีเป็นไปได้เหรอครับ แล้วไปดูแผนที่เพื่อไทยก็ทำไว้นะครับ ทางเข้างานเปิดอลังการงานช้างอย่างกับจัดงานระดับโลก มีหมดครับ วัฒนธรรมสี่ภาคเอามาแต่เอามาเขาเรียกว่าถ้าเป็นพูดภาษาวัยรุ่นก็คือเอามา adapt อะครับ เอามาจัดเอามา เขาเรียกว่าทำให้เกิดส่วนผสมที่มันลงตัวที่สุด ไม่ได้แบบทำที่ท่านเห็นแบบนั้นครับ ที่ไปขึ้นป้าย backdrop แล้วก็บอกว่าผู้สนับสนุนคือใครและจุดพลุปุ้ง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 อันนั้นโบราณครับ แล้วท่านจัดซีเกมเนี่ยนะครับที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันเนี่ยถ้าท่านจัดออกมาได้แพ้เขมรนะครับ ท่านไม่ต้องรอใครอภิปรายครับ ท่านไม่ต้องรอประชาชนขับไล่ ท่านอับไปหิตัวเองออกไปได้เลยนะครับ เวลานี้ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยท่านไม่ต้องโบยใคร ท่านบอกท่านมาทำงาน2 เดือนทำอะไรไม่ได้ แก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกนะ เวลานี้เพิ่ง2 เดือน แต่ท่านแก้ปัญหาเขากระโดงได้ แก้ปัญหาสวได้ แก้ปัญหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับบุรีรัมย์ได้เกือบทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะฮั้วสวเนี่ย อันตรธานหายไปภายในเวลา2 เดือน ตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงเงียบกริบ ท่านเข้ามาจำได้ไหมครับ ไม่กี่วันท่านเซ็นเพิกถอนเหล็กซิงเคยหยวนได้ทันที แต่พอมีปัญหาอะไรท่านบอกท่านเพิ่งทำมา2 เดือน แล้วก่อนหน้านี้ท่านเป็นรัฐมนตรีท่านไม่เคยทำอะไรไม่เคยแตะอะไรไม่เคยเริ่มต้นอะไรเลย ต้องมาศึกษาดูงานในรัฐบาลนี้เหรอครับ ดังนั้นวันนี้เอาให้ชัดนะครับว่าซีเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าโยนบาปให้เพื่อไทยนะครับ เพื่อไทยเขามีแพลนยังไงเนี่ยเขาเอาออกมาแฉแฉแฉเดี๋ยวท่านจะเขินนะครับ ให้มันอยู่กับร่องกับรอยหน่อยเอาแค่ว่าเมื่อเดือนตุลาตอนท่านเป็นรัฐมนตรีใหม่ๆเนี่ยใครกันแน่ที่ไปอนุมัติไปเซ็นงบ8 ล้านในการจัดจ้างนั่นจ้างนี่แล้วมาบอกว่าไม่เคยจัดจ้างนี่ผมว่า แปลกครับ จะด่าปัญญานิ่มก็ดูจะแรงไป เอาเป็นว่าผมไม่รู้หรอกครับรัฐมนตรีคนไหนใครอยากร้อนตัวก็คนนั้นแหละครับ